คราวนี้จะมาสอนในเรื่องของการใช้งานทำความสะอาดถังนะครับ มี 2 โปรแกรมนะครับที่เป็นตัว Tub Hygiene นะครับ ก็คืออันนี้ฮะ Tub Hygiene ก็คือจะอยู่ในโปรแกรมที่เรากดเลือกตรงนี้ครับ แต่ถ้าเราอยากนะครับพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือทำระบบทำความสะอาดถังนะครับแต่อันนี้จะเป็นแบบ manual นะครับ ต้องกดเพื่อเลือกเท่านั้นนะครับ มันจะอยู่นอกเหนือจากโปรแกรมเหล่านี้นะครับ เราสามารถเลือกเป็น Tub Hygiene ก็ได้ทำความสะอาดถังนะครับเขาก็จะมีระบบการทำความสะอาดถังมาให้ แต่ถ้าเราอีกอันนึงครับที่เราอยากจะเลือกก็คือนี่เลยครับ กดตรงนี้ฮะ กดเปิดครับ แล้วก็มากดตัวนี้ฮะฟึบ สังเกตว่าตัวโปรแกรมจะไม่ขึ้นไฟนะครับ แต่ตัวหน้าจอก็ยังทำงานอยู่ปกตินะครับ ขึ้นเป็นเวลา 28 นาทีนะครับ อันนี้เป็นการเลือกเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเขาจะมีการล้าง นะครับ มีการซักเพิ่มน้ำเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มีการปั่นด้วยนะครับ แล้วก็กดสตาร์ทนะครับ เพื่อเริ่มการทำงานนะครับ ตัวนี้เขาก็มีการเติมน้ำแล้วก็ปั่นในตัวถังเพิ่มเติมขึ้นมาเป็นการทำความสะอาดถังนะครับ แบบ full option นะครับ ต่างกับที่เป็น Tub Hygiene ยังไง เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ตัวโปรแกรม Tub Hygiene นะครับ มันอยู่ในโปรแกรมที่เป็นตัวนี้นะฮะ เรากดให้ดูครับปุ๊บ นี่คือโปรแกรม Tub Hygiene นะครับ ตรงนี้ จะอยู่ในโปรแกรมไฟตรงนี้ครับ เวลาเขาจะน้อยกว่าครับ เวลาเขาจะประมาณ 15 นาที สังเกตว่าโปรแกรมตัวนี้จะมีแค่ spin เท่านั้น ฉะนั้น spin ตรงนี้คือหมายความว่าอะไร เขาจะไม่มีการเติมน้ำหรือการล้างนะครับ เขาจะเป็นการ spin เพื่อให้ตัวถังนะครับ แห้ง สะอาดนะครับ เพื่อนะครับทำให้ถังนะครับไม่มีความชื้นนั่นเอง ตัวนี้จะเป็นตัวนี้ฮะ จะเป็นในเรื่องของการ Tub Hygiene อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่มีระบบน้ำร้อนนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้ จะเป็นโปรแกรมเหล่านี้เขาก็จะทำงานตามระบบเขาเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็จะปัดมาจบแล้วครับนะ ใช้งานเป็นแบบครั้งต่อครั้งทั้ง2อย่างเลย กดปิดครับ ขอบคุณมากครับ